สวัสดีครับ ใครสงสัยไหมครับว่าบริษัทที่ใหญ่มากๆ อย่าง Microsoft ที่มีมูลค่ามหาศาลขนาดนั้นเนี่ย เราจะไปทำความเข้าใจมันได้ยังไง คือมันดูซับซ้อนไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีเอกสารแค่ฉบับเดียว ที่เล่าเรื่องทั้งหมดของเขาอย่างเป็นทางการเลยนะ วันนี้แหละครับ เราจะไปแกะรอยเอกสารที่ว่านี้กัน
คำถามมันก็คือ เอ แล้วบริษัทที่มูลค่าตั้ง 3 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ย เขาจะอธิบายตัวเองให้โลกฟังยังไง คือมันไม่ใช่แค่การทำโฆษณาเท่ๆนะครับ แต่มันคือการต้องเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างแบบตามกฎหมายเป๊ะๆเลย
และคำตอบก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ในเอกสารที่เรียกว่า 10K หรือ 10K คือต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่รายงานประจำปีสวยๆ ทั่วไปนะครับ แต่มันคือรายงานฉบับสมบูรณ์ที่บริษัทมหาชนทุกแห่งในอเมริกาต้องยื่นต่อหน่วยงานรัฐเลยนะ พูดง่ายๆเลยมันก็เหมือนกับสมุดพกประจำปีของบริษัทนั่นแหละครับ บอกหมดทุกอย่าง
เอาละครับ แผนการของเราวันนี้ก็คือ 1. เราจะมาถอดรหัสกันก่อนว่าเจ้าฟอร์ม 10K เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ 2. เราจะไปดูภารกิจและเป้าหมายของ Microsoft ว่าเขามองตัวเองยังไง 3. มาเจาะลึก 3 เครื่องยนต์ทำเงินหลักของเขากัน 4. มาดูกันว่าเขากำลังเดิมพันกับอะไรในอนาคต แล้วก็กลัวอะไรมากที่สุด และสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่ในเอกสารฉบับนี้กัน
โอเคครับ ส่วนแรกเลย มาถอดรหัสฟอร์ม 10K กันดีกว่า มาดูกันว่าในแฟ้มข้อมูลฉบับสมบูรณ์ของบริษัทเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่
ถ้าเอาแบบเป็นทางการเลยนะคะ ฟอร์ม 10K ก็คือรายงานประจำปีที่กลตของอเมริกา เขาบังคับให้ยื่น เพื่อสรุปผลการดำเนินงานทั้งหมดของบริษัทแบบละเอียดยิบเลย แต่จุดที่สำคัญที่สุดก็คือว่า นี่เป็นข้อมูลที่เปิดเผยตามกฎหมายนะคะ ไม่ใช่แค่ให้นักลงทุนดูนะ แต่สำหรับเราๆท่านๆทุกคนเลย
และแค่เปิดมาหน้าแรกของรายงานนะ เราก็เจอกับตัวเลขนี้เลยครับ 3.1 ล้านล้านดอลลาร์ โอ้โห นี่คือสเกลของธุรกิจที่เรากำลังจะเข้าไปสำรวจกันนะครับ ใหญ่มากๆเลย
เอาละครับ พอเห็นตัวเลขแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูที่หัวใจของบริษัทกันบ้างดีกว่า ไปดูกันว่า Microsoft เขาบอกว่าตัวตนและภารกิจของเขาคืออะไร ซึ่งข้อมูลนี้มาจากส่วนที่เรียกว่า business ในรายงานเลยครับ
นี่คือภารกิจอย่างเป็นทางการของเขาครับ ภารกิจของเราคือการเสริมศักยภาพให้ทุกคนและทุกองค์กรบนโลกใบนี้ ประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น สังเกตไหมครับว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะขายซอฟต์แวร์ให้ได้เยอะที่สุดนะ แต่เขาพูดถึงการเสริมศักยภาพ ซึ่งคำคำนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนเข็มทิศให้กับทุกผลิตภัณฑ์ของเขาเลย
และสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในรายงานปีล่าสุดก็คือคำว่า AI เนี่ยไม่ได้ถูกพูดถึงในฐานะแค่ผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ อย่างเดียวนะครับ แต่มันถูกวางตำแหน่งให้เป็นพลังขับเคลื่อนพื้นฐาน ที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างในธุรกิจของเขาเลย คือมันเป็นแกนกลางของกลยุทธ์ทั้งหมดจริง ๆ แล้วจากภารกิจเสริมศักยภาพเมื่อกี้นะครับ มันก็ถูกแตกออกมาเป็นเป้าหมายหลักๆ 3 อย่างด้วยกัน คือ 1. พลิกโฉมวิธีการทำงานและกระบวนการทางธุรกิจไปเลย 2. สร้างคลาวด์ที่ฉลาดสุดๆ ขึ้นมา และ 3. ทำให้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเราเนี่ยมันตอบโจทย์และเป็นส่วนตัวกับเรามากขึ้น นี่คือแผนระยะยาวที่เขากำลังเดินตามอยู่ครับ
มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องเงินเงินทองทอง เราจะมาดูกันว่า บริษัทที่ใหญ่ขนาดนี้ เขาจัดระเบียบเครื่องจักรทำเงินของตัวเอง ออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ได้ยังไง
ธุรกิจของเขาเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ก้อนใหญ่ ๆ ครับ ก้อนแรกคือ productivity and business processes อันนี้ก็คือพวกเครื่องมือทำงานที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Microsoft 365 LinkedIn อะไรพวกนี้ ก้อนที่ 2 คือ Intelligent Cloud อันนี้เป็นเหมือนสมองของโลกดิจิทัลเลยครับ ก็คือ Azure กับ GitHub และก้อนสุดท้ายคือ More Personal Computing อันนี้จะใกล้ตัวผู้บริโภคหน่อยก็คือ Windows Xbox แล้วก็พวก Surface นั่นเองครับ แล้วใครล่ะที่ขับเคลื่อนเครื่องจักรทั้ง 3 ตัวนี้อยู่ คำตอบก็คือ พนักงานประจำกว่า 228,000 คนทั่วโลก ลองนึกภาพคนเต็มสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ นั่นต้องเอามาคูณไปอีกสัก 4 เท่าเลยนะ นั่นแหละครับ ขนาดทีมของเขา
โอเคครับ ส่วนต่อไปนี่อาจจะเป็นส่วนที่สนุกที่สุดของ 10K แล้วก็ได้นะ คือส่วนที่บริษัทเขามองไปข้างหน้าครับ เขากำลังเดิมพันกับอะไรอยู่ แล้วในทางกลับกัน เขากลัวอะไรมากที่สุด
ในส่วนที่ว่าด้วยโอกาสในอนาคตเนี่ย บริษัทประกาศเป้าหมายชัดเจนเลยครับว่า เป้าหมายของเราคือการเป็นผู้นำอุตสาหกรรมในเทคโนโลยีหลายแขนงในระยะยาว ถ้าจะให้แปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือ เขาไม่ได้มองแค่กำไรปีนี้ปีหน้า แต่มองไปถึงการขี่คลื่นลูกใหญ่อย่าง AI เพื่อสร้างการเติบโตแบบยั่งยืนไปเลย
แต่แน่นอนครับว่าทุกเรื่องราวมันมี 2 ด้านเสมอ ใน 10K ก็เหมือนกัน มันจะมีบทหนึ่งที่เรียกว่าปัจจัยความเสี่ยง หรือ risk factors ซึ่งในบทนี้แหละครับ ที่บริษัทจะต้องเปิดเผยแบบตรงไปตรงมาตามกฎหมายเลยว่า มีอะไรบ้างที่อาจจะทำให้แผนที่วางไว้ทั้งหมดพังลงมาได้
และ Microsoft เขากังวลเรื่องอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะคะ 1. การแข่งขันที่ดุเดือดสุดๆ ในทุกตลาด 2. การโจมตีทางไซเบอร์ที่นับวันยิ่งซับซ้อนขึ้น 3. อันนี้น่าสนใจมาก คือความเสี่ยงจากการพัฒนาและใช้งาน AI เนี่ยแหละครับ มันเหมือนดาบสองคม นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอน แล้วก็ปัญหาเรื่อง supply chain ต่างๆ เรื่องพวกนี้แหละครับที่น่าจะทำให้ผู้บริหารของเขานอนไม่ค่อยหลับกัน
และในที่สุดครับ หลังจากที่เราเจาะลึกรายงานฉบับนี้กันมาพอสมควรแล้วเนี่ย ข้อคิดสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้มันคืออะไร เรื่องราวที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขพวกนี้มันคืออะไรกันแน่
ประเด็นสำคัญที่สุดก็คืออย่างนี้ครับ 10K เนี่ยมันไม่ใช่แค่เอกสารการเงินที่เต็มไปด้วยตัวเลขน่าเบื่อๆนะครับ แต่มันคือเรื่องเล่าฉบับทางการของบริษัทเลย ที่เขาเล่าให้เราฟังว่าอดีตเขาเป็นยังไง ปัจจุบันกำลังทำอะไร และอนาคตกำลังจะเดิมพันกับอะไร และตอนนี้ทุกคนก็มีกุญแจที่จะไขเข้าไปอ่านเรื่องราวของบริษัทมหาชนไหนก็ได้แล้ว
ทีนี้หลังจากที่ได้เห็นทั้งกลยุทธ์ ทั้งความฝัน แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ ที่เขาเปิดเผยออกมาแบบหมดเปลือกขนาดนี้ ลองกลับไปคิดเล่น ๆ ดูสิครับว่า อะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นของ Microsoft ในอนาคต